สวัสดีครับทุกคนสุขสันต์วันเด็กนะครับน้องๆคลิปนี้นะครับติจะมาเอาของเล่นแปลกๆเก๋ๆปังๆนะครับไปแจกกับคนดูคลิปนี้นะครับรวมถึงไปแจกกับน้องๆที่โรงเรียนด้วยนะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยว่าอยากได้ของเล่นอะไรมากที่สุด โลโลโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เอาไปฝากให้น้องๆนะครับเอาไปกลางใหญ่ๆแบบนี้กันเลยคือร้องเพลงได้เหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบเวอร์ชันเล็กลำโพงนะครับทุกคนนี่แบบว่าใน TikTok ที่มันเป็นปืนใหญ่ๆจุ่มแล้วฟองเยอะๆทุกคนเขามีด้วยตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นแบบมีเสียงเดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ทุกคนนี่คือเครื่องบินบังคับได้ด้วยครับผมสุดยอดมากเลยอันนี้เอาลำหนึ่งนะครับเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นแบบบังคับแบบนี้เป็นปืนฉีดน้ำไฟฟ้าครับทุกคนนี่ที่แบบดูดน้ำแล้วก็ฉีดวิวๆนะครับคือเราเป็นอะไรกับเสียงเพลงทุกคนเป็นแบบว่ากดโดเรมีฟาซอนได้แล้วมีไมค์ด้วยทุกคนน้องผู้หญิงไม่ต้องน้อยใจนะครับเมื่อกี้เครื่องบินบังคับบ่อยเนาะนี่เลยโต๊ะเครื่องแป้งน่ารักเจ้าหญิงแบบนี้เอาไปเลย ใครอยากได้อันดับแรกกดไลค์คลิปนี้ก่อนเลยนะครับน้องๆ โอ้โหของเล่นเยอะมากทุกคนติเข้าใจว่าอยากได้ทุกชิ้นเลยใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวเอาอันนี้ไปทุกคนเป็นชุดทำเพโดน่ารักแบบนี้นะครับทำไอศครีมได้แบบนี้เลยสุดยอด ทุกคนและตอนนี้นะครับติก็เอาอีกแล้วก็คืออันนี้กับอันนี้นะครับโบก็อยากได้ด้วยติก็เลยซื้อไปฝากน้องด้วยนะครับ Transformer ตัวเบลเลอร์แบบนี้ก็มีนะครับแล้วก็ใครชอบรถเยอะๆแบบนี้ เพียบแย่อันนี้คือแบบว้าวมากแล้วก็นี่เมื่อก่อนอ่ะมันแบบร้อยหนึ่งหาซื้อไม่ได้นะอันนี้คือแบบร้อยเดียวทุกคนดูดิเยอะมากทุกคนติไม่รู้จะเอาอะไรไปฝากทุกคนแล้วคือจะเหมาหมดไปก็เกินไป <laughs> อันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเอาไปฝากน้องๆนี่มันเป็นแบบว่าเหมือนแบบกดให้แบบว่าเล่นกันนะทุกคนเล่นกันสองคนได้น่ารักมากเลยตุ๊กตานี้นะครับอันนี้เป็นโซนแบบหนึ่งแถมหนึ่งก็คือหยิบหนึ่งแล้วก็แถมได้อีกหนึ่งร้อยเดียวสุดยอดพวงมาลัยที่แบบว่าเอาไปขับเล่นแบบเนี้ยก็หนึ่งแถมหนึ่ง อยากได้ปะได้มาแล้วครับทุกคนเป็นไงครับโอ้โหคนมากันจุกๆนะครับแจกน้องๆกันด้วยเดี๋ยวไปชมกันนะครับ เอามาแจกให้กับน้องๆที่ดูคลิปนี้เลยครับผมแต่ว่าเป็นการสุ่มแจกนะนี่ใครที่แบบชอบทำอาหารเครื่องครัวตาที่แบบว่าเนี่ยแบบยืดหยุ่นหักแขนหักขาได้นี่มีไฟบนหัวด้วยน่ากลัวเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ใครที่ชอบวาดรูปนะครับดิดนะครับแล้วก็ดูอันนี้คือสลามนะครับทั้งหมดเลยนี่น้องมีหมวกด้วยด้วยอันนี้น่าจะเป็นแบบห้อยๆแบบนี้นะครับที่เป่าฟองที่มันเป็นแบบลูกโป่งบูบูนะขอรีบเอาไปแจกก่อนเพราะว่าตอนนี้เด็กๆเริ่มเข้าแถวกันแล้วจะต้องรีบเอาของพวกนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าน้องๆจะมีความสุขมากแค่ไหนครับส่วนทุกคนที่รอคอยโซนนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวติก็จะกลับมารีวิวแล้วก็บอกกติกาในการเล่นนี้นะครับเพื่อใครยังไม่รู้นะครับอันนี้ชื่อจริงตินะครับวันนี้นะครับพี่ตีบอกนะครับก็คือของเล่นเอามาแจกน้องๆใช่ป่ะตรงนี้นะครับและนี่ไม่ใช่แค่นี้คุณป้าตินะครับกลุ่มคุณป้ามีเลี้ยงนี่ show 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 ไก่ย่างเออหมูเอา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 เหวอเลยหมูไม่ใช่ไก่หมูย่างแล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยนี่ครับให้น้องๆคนละชุดแล้วก็นี่ ต้องแปรงฟันกินเสร็จแล้วต้องแปรงฟันใช่ปะเราก็ต้องแบบมีแปรงสีฟันแล้วติไม่ได้แจกให้คนละอันนะคือคนละชุดไปเลยทุกคนเป็นทีมสีชมพูกับสีเหลืองอะแล้วชุดเราคือแดงมากอะ
ในวันนี้ติก็นำของเล่นมาแจกน้องๆโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่นะครับทั้งโรงเรียนเลยครับ
เอออย่างแรง
คนที่ขาดได้ตังค์เลยลูกโชคดี ได้ไปยัง เอาได้ไปแล้วไปเลยลูกอ่ะคนที่ขาดลูกบ้านบ้านได้ขนมยังเอ้ยได้ของเล่นยัง อ่า ลูก อ่าคนคนไหนที่ไม่ได้มาเอาตังค์เลยลูก ขอบคุณพี่ขันติด้วยลูก
เนี่ยจะมีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นบางอันติก็เอาไว้เล่นเองด้วยนะครับทุกคนอันนี้อันแรกครับ เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีคนดูเดี๋ยว สวัสดีครับคนดูทุกคนฝากกดติดตามขันติด้วยนะครับและดูคลิปนี้เยอะๆนะ เฮ้ยเสียงมันออกจากอันนี้นะครับทุกคนแล้วคือทีมงานติออกไปข้างนอกแล้วได้ขับได้ไม่เท่าไหร่นะครับทุกคนนี่ พี่วอพี่วอรีบขับเร็วๆโอ้รถดับเพลิงรถดับเพลิงเงียบอ่ะฮะ มันไม่อ๋อดับแล้ว <laughs> ติจะแจกให้กับทุกคนนะครับในเพจนะครับทุกคนสุ่มกันนะอันนี้เดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าใครจะได้เครื่องบินบังคับสองลำนะครับเดี๋ยวติจะแจกให้หนึ่งลำนะครับหนึ่งลำขอเก็บเอาไว้เล่นเองนะครับอ่ะทุกคนอยากดูลำไหนติ๊กตอกติ๊กตอก แล้วก็นี่คือตัวเครื่องบินครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะอ่าแล้วก็กดเลยว้ายว้ายว้าย ต้องระวังนะครับทุกคนใบพัดติเจอที่ตลาดกิเลนนะครับทุกคนซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวตินะครับจะลองประกอบแล้วก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ดูภาพนี้ทุกคนเขาจะสามารถเปิดเพลงได้จริงหรือเปล่า อ่าดาบก่อนดาบอีดู <laughs> นี่นะครับทุกคนไมค์เราก็มีที่ที่จับไมค์ตั้งไมค์เราสามารถเสียบแบบนี้ได้เลยครับชึบแล้วสามารถยืดได้ด้วยเออเก๋เลยนะครับ โลโลเฮ้ยดีมากอาจารย์ เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงเนี่ยเราได้ไปส่งยังแบดแซดยังบอยปล่อยเธอไปไปกับหนุ่มกูดบอยอ่ะลองกิน ไม่จะต้องมีถ่านแต่สามารถทุบแล้วเด้งแล้วไม่ซ้ำได้เก๋มากก็จะมีค้อนมาให้แบบนี้นะครับเราจะทุบตัวแครอทนะครับโดยที่ห้ามหันหน้าตรงกับกระต่ายกระต่ายจะหันหน้าไปมาเพื่อมองเราเราต้องรีบหลบกระต่ายแบบนี้ เห็นไหมครับกระต่ายเขาเอ้ยเห็นไหมกระต่ายเขาจะหันหน้านะครับเราต้องทุบตรงที่ห้ามให้เป็นฝั่งของกระต่ายอีกอันหนึ่งนะครับที่ใส่ใหม่นะครับแล้วก็ร้องเพลงได้ทุกคนน่ารักไหมครับนี่อันนี้นะครับปืนฉีดน้ำไฟฟ้าครับไปในตัวกระบอกน้ำเนาะแล้วเราก็ใส่ถ่านพอใส่ถ่านเสร็จใช่ไหมครับแล้วก็กดยิงมันก็จะแบบปล่อยน้ำปิ้ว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 มาได้เลยครับโดยที่เราไม่ต้องแบบว่ามาสูบลมหรือว่ายิงแบบปิดปิดปิดแบบเมื่อก่อนแบบนี้ครับต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นปืนครับแต่ว่าเป็นปืนลูกโป่งฟูทุกคนที่แบบว่าจุ่มนะครับแล้ววูขึ้นมานะครับอันนี้ก็แจกครับรอรุ้นนะปลานะครับแล้วก็กินจุ๊บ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 
เราไปตะลุยสวนสัตว์กันเถอะคุณหนูหนู
เฮ้ย นี่มันเสียงโดเรมอนลองดูนะครับว่ามันจะสามารถทำอะไรได้บ้างอ้าว ทุกคนอันนี้ตีจะแจกนะครับทุกคนทุกคนมาดูใกล้ๆนะสมมติว่าเสียงแพนด้าเห็นได้มีเสียงเหรอ ฮะ แพนด้าเสียงเหมือนหมาโดนรถเหยียบอ่ะอ่ะลองดูเสียงช้าง เฮ้ย เราดังชัดมากเลย
หาคำศัพท์เรามาลองทดสอบกันดีกว่า
อ่ะ ว้าว
หาดูสิ เม่น
แม่ฮะ
อยู่ไหนเอ่ย
แม่เดี๋ยวเราเจอแล้วแม่กดเลย
ถูกต้อง
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยติก็จะเอามาแจกทุกคนนะครับแล้วก็ติก็จะมาแจกไคโดทุกคนด้วยเออเอาไปปิ้งย่างกันได้นะครับทุกคนน่ารักไหมอันนี้แจกครับทุกคนแล้วก็อันนี้ก็แจกเป็นการสุ่มแจกนะครับน้องๆสิบชิ้นนี้นะครับไปดูรายละเอียดที่แฟนเพจขันติเมอร์แมนนะครับเข้าไปแชร์นะครับคลิปที่ติลงนะครับในเพจขันติเมอร์แมนนะครับซึ่งจะเป็นคลิปนี้แหละครับแล้วก็เข้าไปกดแชร์แล้วก็แคปการแชร์นะครับส่งไว้ในเพจเดี๋ยวติก็จะให้แอดมินนะสุ่มเลือกมาทั้งหมดสิบคนนะครับแล้วก็จะขอที่อยู่ไปในแชทนะครับรอไปลุ้นกันนะที่แฟนเพจขันติเมอร์แมนครับขอบคุณนะครับรอรับเลยทั้งหมดสิบชิ้นนี้นะครับอย่างละหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งเย้ วันเด็กปีนี้นะครับก็ขอให้น้องๆนะครับมีความสุขมากๆพบเจอแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆเพื่อนดีๆนะครับทุก